ยินดีต้อนรับสู่ MamLada Channel วันนี้เราเดินทางสู่เมืองโทเลโด เมืองหลวงเก่าของสเปน เมืองนี้ตั้งอยู่ทางภาคกลางของประเทศสเปน องค์การยูเนสโกได้ประกาศให้เมืองนี้เป็นแหล่งมรดกโลกทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม
เมืองทอเลโด
เมืองนี้จะมีแม่น้ำเทกัสไหลผ่านเมือง ลักษณะผังเมืองโทเลโดเป็นเอกลักษณ์ที่น่าชื่นชมที่สุด มีการจัดสร้างเมืองโบราณที่สมบูรณ์แบบ ตัวเมืองรายล้อมด้วยเนินเขา ประดุจกำแพงธรรมชาติด้วยหุบผาสามแห่ง
ตอนนี้ถึงเมืองโทเลโดแล้ว
นะครับเดี๋ยวเราจะข้ามแม่น้ำไปข้างล่าง แม่น้ำเทกัส
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ MamLada ได้มาเยือนเมืองโทเลโดแห่งนี้ ไกด์ก็ใจดี ให้จอดรถแล้วก็ถ่ายรูปกับวิวสวยข้างทางนะคะ
นะครับถ้ามองจากตรงนี้จะเห็นชัด นะครับ มัม ตัวอักขระ
เราเดินทางไปถึงมหาวิหารแห่งโทเลโดนะคะ
สบายหน่อยไม่ต้องไต่เขา
ซึ่งเป็นวิหารที่
ขึ้นบันไดเลื่อน
ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศสเปน รองจากวิหารเมืองเซบียานะคะ ครั้งแรกที่มานานแล้วนะคะ ไม่มีบันไดเลื่อน ครั้งนี้เราได้ใช้บันไดเลื่อน ขึ้นไปบนเนินเขาที่เป็นที่ตั้งของโบสถ์ด้วยค่ะ
ทอเลโด ทอเลโด
คุณไกด์พาเราเดินมาถึงบริเวณหน้าโบสถ์แล้วก็นัดเวลาเพื่อที่จะเจอกันแล้วก็ไปรับประทานอาหารกลางวันด้วยกันหลังจากที่ชมโบสถ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็ซื้อตั๋วเข้าไปชมภายในโบสถ์จำได้ว่าครั้งแรกที่ไปนั้นบรรยากาศไม่คึกคักเหมือนในเวลานี้นะคะ เราไปยืนเข้าแถวรอซื้อตั๋วเข้าชมโบสถ์นะคะแล้วก็เมื่อได้ตั๋วแล้วก็
นี่แหม่มอยู่ในโบสถ์ ที่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศสเปนนะคะ
ชวนกันเข้าไปภายในโบสถ์ซึ่ง
โบสถ์นี้ตั้งอยู่ในเมืองโทเลโด
ค่อนข้างจะมืดนะคะ
นะคะ เมืองแห่งศาสนา สร้างตั้งแต่ปี แปดร้อย นะคะ ตอนนี้ก็อายุประมาณ หนึ่งพันสองร้อยปีเองค่ะ
โบสถ์ที่เมืองโทเลโดแห่งนี้นะคะได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดีนะคะ
นะคะ
แล้วก็ MamLada จำได้ว่าครั้งแรกที่มาที่นี่ไม่สวยงามเท่านี้นะคะ
จากครั้งแรกที่มาเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนนะคะ มาถึงตอนนี้ รู้สึกว่ามีความยิ่งใหญ่อลังการมากยิ่งขึ้นนะคะคงจะ
บรรยากาศภายในก็เต็มไปด้วยผู้คนที่เดินทางมาจากทั่วโลก
ได้รับการ บูรณะ ใหม่นะคะ
แต่ก็มีความเงียบนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในโบสถ์ด้วย
ไม่ว่าจะเป็น สเตนกลาสนะคะ
มหาวิหารแห่งนี้นะคะสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่สิบสามนะคะ
สมัยก่อนดูทึมๆมัวๆแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าเข้า
แล้วก็มีความงดงามอลังการมากนะคะ
สมัยนี้เสียค่าเข้านะคะค่าซื้อตั๋วเข้ามาชม
โบสถ์แห่งนี้สร้างด้วยสไตล์กอธิกนะคะ
โบสถ์เนี่ยนะคะ สิบยูโร นะคะ
และภายในมหาวิหารก็มีการตกแต่งอย่างสวยงามนะคะ
โบสถ์เหมือนเดิมแต่สวยกว่าเดิมค่ะ
ตกแต่งด้วยไม้แกะสลักและภาพสลักหินอ่อนค่ะ
Was a uh, catalog of Madrid. I think they said two hundred B C was when it was first founded. Yeah, but that, that don't seem to, that's not right, really.
หลังจากเดินซื้อของที่ระลึกแล้วนะคะ เราก็ไปรับประทาน
วิวจากร้านซิกโรแห่งโทเลโดร้านอาหารที่เรามา
อาหารกลางวัน ค่ะที่ร้านอาหารที่ตั้งอยู่บนเนินเขาค่ะ
ทานอาหารกลางวันกัน
คุณไกด์ได้เลือกร้านอาหารที่สวยมากนะคะ ด้านนอกก็มีโต๊ะให้นั่งสำหรับชมวิวเมืองโทเลโดด้วย อาหารของที่นี่ก็เป็นอาหารง่ายๆนะคะ รสชาติก็อร่อยค่ะ หลังจากรับประทานอาหารกลางวันอิ่มแล้วเราก็เดินทางต่อไปยังเมืองแมดริดนะคะ
ท่านครับขออนุญาต
ตอนนี้เรามาถึงมาดริดแล้ว
กดคุณวราภรณ์นะครับ ตอนนี้เราเข้ามา ใน กรุงมาดริดแล้วนะครับ เราเข้ามาทางทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ นะครับของกรุงมาดริด กรุงมาดริดนั้นอย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้นะครับว่ามีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง นะครับหลักถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางกิโลเมตร นะครับแล้วก็สำคัญ นะครับก็จะเป็นเมืองที่อยู่บนเนินเขา นะครับเป็นเมืองที่ นะครับตลอดรอบของ กรุงมาดริดบาร์เซโลนาทางทิศตะวันทิศตะวันออกเฉียงใต้พอเข้าเมืองมาก็จะเจอจัตุรัส
ตรงนี้คือจัตุรัสบาเลนเซีย
เจอ square เจอน้ำพุนะครับแล้วก็เรียกจัตุรัสแห่งบาร์เซโลนา มันมันง่ายเรารู้เลยว่าเมืองมาจากตรงไหนอะไรยังไง นะครับแต่อย่างเงี้ยเราจะไปคือโปเอตาเดโตเลโดก็หมายความว่าคือเรามาจากเมืองที่เป็นโตเลโดนั่นเอง นะครับเราก็จะวิ่งไปแล้วก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง นะครับเราก็จะผ่านพระราชวังหลวง นะครับ อีกสักครู่ใหญ่ๆ
เราผ่านประตูเมืองนะคะ
นะโปเอตาเดโต
กรุง
ประตู
เลโด
มาดริดเป็นเมืองหลวงของประเทศสเปน
เมืองเข้าสู่กรุงมาดริดค่ะ
เรามาจากเมืองโตเลโดก็จะต้องผ่าน
นะคะ ตั้งอยู่ใจกลางแหลมไอบีเรียน
อันนี้ประตูเมืองไปทุกเมือง
ในระดับความสูงหกร้อยห้าสิบเมตร
นะครับ ทุกๆสี่มุมนะครับก็จะผ่านจัตุรัส
จัดว่าเป็นมหานครที่ทันสมัยและล้ำยุค
นะครับเราก็จะผ่านประตูเมืองอย่างเมื่อกี้เนี้ย
กษัตริย์ฟิลิปที่สองได้ทรงย้ายที่ประทับจากเมืองโทเลโดมาที่นี่
นะครับ
แล้วก็ประกาศให้มาดริดเป็นเมืองหลวงใหม่
เห็นไหมเราวิ่งขึ้นเนินเรื่อยๆเลยนะ
ยกเว้นในช่วงประมาณปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ด เมืองมาดริดก็ได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงที่ สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียว แล้วก็สูงสุดแห่งหนึ่งในยุโรปด้วยค่ะ จากเมืองโทเลโดมากรุงมาดริดใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีนะคะ
ทางซ้ายมือเราก็วิหารในกรุงมาดริดก็มีมหาวิหารเยอะ อย่างซ้ายมือก็คือมหาวิหารแห่ง ซานฟรานซิสโก ซานฟรานซิสโกก็ภายหลังก็คือเซนต์ฟรานซิสเซเวียร์นะครับเป็นชาวสเปน เป็นชาวสเปน ถือว่าสูงที่สุดในยุโรปเลย
เป็นจุดที่สูงที่สุดในยุโรปเป็นป่านะคะข้างล่าง
ก็จะเป็นป่านะครับที่จะบอกว่า มันเป็นความจงใจความตั้งใจของพระเจ้าเฟลิเป้ที่สองท่านทรงบอกว่าต้องสร้างเมืองที่นี่ นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะผ่านพระราชวังเราเห็นอยู่ทางซ้ายมือที่เห็นคนกำลังเดินข้ามถนน วัง ซึ่งเดี๋ยววันพรุ่งนี้ตอนบ่าย ก่อนที่เราจะกลับ
เบื้องหน้าคือมหาวิหารหลวง
ไปสนามบินเราจะมาเที่ยวที่นี่นะฮะพระราชวังหลวง มองไปครับ
MamLada มาถึงจัตุรัสกลางกรุงมาดริดแล้วนะคะ เรามาถึงจัตุรัสกลางเมืองในเวลาที่เย็นแล้ว แล้วก็จะมีเวลาเดินเที่ยว นะคะ ไม่ ไม่นานนักนะคะ เพราะว่าเย็นนี้เราจะต้องไปดูระบำสเปนนะคะ ที่ มีชื่อเสียงมาก เรียกว่าระบำฟลามิงโก้ค่ะ MamLada เดินไปที่พลาซ่ามายอร์ แล้วก็เดินไปทางตลาดที่มีของขายเยอะแยะเลยนะคะ ตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ บรรยากาศคึกคักมากนะคะ MamLada ยังได้ ถ่ายรูปกับชุดประจำชาติของประเทศสเปนด้วย
อยู่ที่พลาซ่ามายอร์กลางกรุงแมดริดนะคะ คนเยอะแยะมากเลย
เช้าวันรุ่งขึ้น แวะถ่ายรูปที่หน้าสนามกีฬาเรียลแมดริดก่อน
อนุสาวรีย์ของดอนกิโยเต้ นักประพันธ์นามอุโฆษของ สเปนนะคะ อนุสาวรีย์ของดอนกิโยเต้ นักประพันธ์นามอุโฆษของประเทศสเปน
ดอนกิโฆเต้แห่งลามันชา ขุนนางต่ำศักดิ์นักฝัน เป็นวรรณกรรมที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก เขียนโดยนักประพันธ์ชาวสเปน ชื่อมิเกลเดเซบันเตส ซาอาเบดรา นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายเสียดสีล้อเลียนนิยายอัศวิน MamLada มีโอกาสได้เดินชมเมือง ก่อนที่จะไปที่พลาซามายอร์ แล้วก็ไปชมพระราชวังหลวง พระราชวังหลวงสร้างด้วยสไตล์บาโรกผสมผสานระหว่างศิลปะฝรั่งเศสและอิตาลี ภายในสวยงามมากแล้วก็ห้ามถ่ายรูปนะคะ ที่นี่ยังเป็นที่เก็บ เป็น คลังของภาพเขียนของจิตรกรดังๆของโลกด้วย นอกเหนือจากเก็บของมีค่าต่างๆอีกมากมาย
กำลังจะเดินทางไปสเปนนะคะ วันนี้มีโอกาสดีได้ ถ่าย รูปสัญลักษณ์ของสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ถึงบาร์เซโลนาแล้ว ตอนนี้กำลังรอรถจะออกไปเที่ยวกัน เจอ เอฟ ซี Barcelona Official Store ถ่ายซะหน่อยสำหรับแฟนๆ เดี๋ยวแผนกล้องให้ดู ภายในสนามบิน บาร์เซโลนานะคะ แล้วก็กลับมาที่ เอฟ ซี บาร์เซโลนา คืนแรกที่มากรุงบาร์เซโลนาประเทศสเปนนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ พักโรงแรมชื่อ เอ่อ The Canada หยุดอยู่ติดทะเลเลยนะคะ มีหาดทราย มีคลื่น มีสายลม ตอนนี้ ตอนเช้านะคะ ช่วงนี้เป็นช่วง เอ่อ low season นะคะ ก็จะเงียบๆอย่างนี้ อยากจะเก็บความหอมของดอกไม้ ที่บ้านริมทะเลมาฝากทุกคนนะคะ หอมมาก หอมเหมือนดอกแก้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นชื่อ ชื่อภาษาสเปนเรียกว่าอะไร สีเหลืองอ่อนๆ แกมขาวนะคะ หอมมากเลย นะคะ เขาอยู่ อยู่ อยู่หน้าบ้าน อันนี้เป็นบ้าน typical ของ คน เอ่อ บาร์เซโลนานะคะ อันนี้แต่เป็นที่นี่เป็นที่เป็นบ้านพักริมทะเลนะคะ เนี่ยสุดถนนไปก็จะเป็นหาดที่เราไปเมื่อกี้นี้นะคะ จตุรัสคาตาลัญญาแหล่งรวมผู้คน โอ้โอลหมานล้านเจ็ดเลยนะคะ ดูสิคะ ข้างหลังนั่นเป็นน้ำพุ นกพิราบไม่กลัวคนเลย นะคะ โอ้ โอ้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 ดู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 เล่นกันใหญ่เลย ในที่สุดเราก็มาถึงจัตุรัส คาตาลัญญานะคะ เดี๋ยวให้ดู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  ข้างหน้านะคะ คึกคักมาก คุ้มกับที่เหนื่อยค่ะ เรามาถึงโบสถ์ซากราดาฟามิเลียนะคะ ฝีมือของ กอดี้นะคะ โบสถ์นี้สร้างไม่เสร็จสักทีนะคะ ก็คาดว่าถ้าสร้างเสร็จแล้วเนี่ย จะเป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ เเขาบอกว่าไกด์บอกว่าที่ยังสร้างไม่เสร็จเพราะว่า กระเบื้องเคลือบสีนี่ยังไม่เสร็จนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น park ล้อมรอบนะคะ มีนักท่องเที่ยวมามากเลยนะคะ สวย ตอนนี้เรามาอยู่ที่โบสถ์ ซากราดาฟามิเลียนะคะ มุมนี้เป็นจุดที่เห็นชัดที่สุดค่ะ
ถ้ามองขึ้นไปข้างบนก็เหมือนเรื่องของการเฉลิมฉลองเขาบอกว่าเหมือนกับต้นสน เขาบอกต้นสนเป็นต้นไม้โบราณ ฉะนั้นรูปแบบของโป๊ปรูปแบบของการสืบทอดศาสนานั้นคือ โป๊ปองค์แรกตายไปแล้วครับแต่มาแต่งตั้งทีหลังก็คือนักบุญเปโตรหรือนักบุญปีเตอร์ นั่นคือเป็นพระพระสังฆราชคนแรกเป็นเป็นโป๊ปคนแรกเพราะเนื่องจากว่าให้เกียรติพระองค์ท่านพระองค์ท่านนั้นเสียชีวิตด้วยการวิธีเรียกว่าสักขีมรณะคือถูกตรึงกางเขนตายเหมือนพระเยซูเจ้าแต่ ไม่ได้ตรึงกางเขนคือวิธีเอาหัวขึ้นเอาหัวปักลง เมื่อหัวปักลงกลายเป็นกางเขนสองเส้นเลยเป็นสัญลักษณ์ของกางเขนของโป๊ป ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานับถึงองค์แรกถึงองค์ปัจจุบันโป๊ปมีทั้งหมดคือสองร้อยหกสิบหกองค์ ชัดไหมครับผมให้ละเอียดเลยนะวันนี้
ตลาดลาบัมบัสนะคะ โอ้ยดูสิดูสิโอ้ยดูสิดูสิน่าทานทั้งนั้นเลยเนี่ยดูสิ presentation เลิศมากโอ้เยี่ยมมาก ตรงนี้คือ The Discovery แห่งกรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกส ข้างหน้าไกลโน้นเป็นโบสถ์ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกัน ข้างเป็นทะเลนะคะ สวยงามสวยงามเห็นเรือไหม สะพานไปเลย